โอ้ยตามหารถพ่ออ้วนครับ เจอแล้ว ดูท่าวิ่ง เห็นคุณยายครับ ไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็แม่เจี๊ยบ พาทหารทหารมิ่ง ทหารมิ่งออกเดินสำรวจบ้านแล้ว ดูครับทหารมิ่ง ชุดก็ยังไม่ครบนะครับ เหลือเหลือผ้าข้างหน้า เฮ้ย นี่ผมรอป่ะครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ครับผม วันนี้ใส่ชุดเตะบอลครับวันนี้ เอ้ย ไปแล้ว เบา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 
สองลูกเลย
ลูกบอลมีสองลูก
ถอยมาอย่างอ๋อถอยมาอย่างนี้
บอลเยอะป่ะวันนี้เอาไปเซ็นไปไหนครับผมไปไหนครับดูมือมือนั่นผมไปตรวจทั้งพุ่นพ่อวันนี้ผมออกตรวจบริเวณทั้งนี้เนี่ยโอ้ยอันนี้บ่เรียบร้อย อันนี้บ่เรียบร้อยเด้อพ่อเด้อเก็บเลยเด้อนี่หาออกตรวจโอ้เอาเรียบร้อยรถขนรถขนอือคุณแม่ครับพอดีเอามาจอดไว้ยังไม่
ไปไปกับเพื่อนกับ
ยังไม่ขับเอาไปทิ้งครับ
แม่น่ะ
เอาแล้วครับทหารครับออกตรวจฟังนี่เรียบร้อยแล้วพ่อเดี๋ยวผมไปตรวจฟังพุ่นก่อนชุดก็ชุดเล็กหรือว่าช้างตัวโตนี่ตรวจตรวจบริเวณข้อไก่แล้วหาคุณตาบ่มาแล้วมาแล้วเอาอาหารให้ไก่ครับไปใส่นั่น
ไปใส่ระบาดไปหาพี่ดาว
โอ้ยตามหารถพ่ออ้วนครับ เจอแล้วอยู่นี่บ่อยู่นี่บ่รถอ่ะ
เอาหลุมตรงนี้ผมหายไปใส่แล้ว
ดูครับหลุมหลุมหลุมหาย
ตะกี้มันสิมีหลุมอยู่ตรงนี้
โอ้ยก็ถมแล้วน้ำมันขังมันแฉะไม่เอาสกปรกโอ้ดินกวนแบบไงคุณน่ะเอาเอาดินไปยังนั่นเอาเร็วครับลักดินไปใส่น้อนั่นโอ้ยเลียนไปมั่วครับอุ้ยแม่เจี๊ยบดึงชุดให้รอๆหน่อยชุดอะไรวิ่งมาทางนี้หมดแล้วนี่เออนั่นแหละไปแล้วสำรวจบ้านแล้วโอ้ยสำรวจอย่างนอกมันไปแล้วตรวจตาทุกพื้นที่บริเวณบ้านครับผมจะไปตรวจให้เบิดเลยครับพ่อครับ คืออหย่างน้อบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปใส่นั่น ช้างน้อยออกมาข้างนอก ไกลเลยนะครับดูคุณแม่
นั่นได้ก้อนหินอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วดูท่าวิ่งเห็นคุณยายครับ ไปแล้วไปแล้ว มิ่งออกมาเมื่อไหร่ ความซ่าจึงบังเกิดครับ ดูครับชุด ชุดกลายเป็นผ้ากันเปื้อนไปแล้ว เดี๋ยวเอาออกก่อนครับ ดูครับ เสื้อคลุมทหารลายพราง ขาดแล้วครับ เมื่อเมื่อกี้วิ่งมาเกาะไม้ขาดครับชุดทหารลายพราง ดูเชือก โอ้ยเบิดรอเลย พ่อผม ชุดผมดูครับ เสียดายชุดครับ เสียดายหรือว่าหุนหวยเนาะนี่ <laughs> หุนหวยบ่
แมน
หุนหวยมากกว่าเนาะหุนหุนหวยชุดครับ
ใส่ยางให้ผมดอกพ่อเป๋านี่
ดูมา มาวนรอบบ้าน อยากลงเล่นแต่สระน้ำครับ เพราะตอนไหนจะ
ตกแห้งก็ว่าเอาหายไป
ไปน้ำใส่สายผมนี่พ่อ ผมห่อนแล้วนี่นี่ผมห่อนแล้วนี่นี่ เปิดให้ผมเล่นนะนะ พ่อเปิดฉายผมเล่นนะพ่อ ดูเจ๊ของเรา อยู่ข้างในครับ กินหญ้า อันนี้ก็จับตามองดูลูกอยู่ว่าปลอดภัยหรือเปล่า พ่อปอกับแม่เจี๊ยบแกล้งเสียมิ่งหรือเปล่านะครับ ดู พยจะทำอะไรเนี่ยพยายามจะยกสระขึ้นบ่ หรือยังไง จะยกสระเองนะ พ่อผมอยากเรียนนะพ่อ วันนั้นก็เล่นยังไม่สนุกครับน้ำไหลซาพูดเหมือนนั้น เดี๋ยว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 จะให้เรียนอยู่ใจเย็นเย็นใจเย็น เฮ้ยโอ้ยบึง นั่งเลยตอนเนี้ย มืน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  ดูตัวเท่านี้สระใหญ่นี่ลงไปในสระนี่เต็มเลยนะครับเสียมิ่งนี่ ดูชุดทหารลายพรางผมนี่นี่หุนหวยดิหุนหวยดิหุนหวย หุนหวยครับ จักเอาหยังมาใช่ผมดอกพ่อเป้านี่ อุ้ยฝ่าถิ่มได้วะ ดูดูกว่าจะหาชุดมาได้ ทำกันได้ลงคอเลย อาเฉียมิ่งเหรอ แล้วเขาปลาแล้วเฮ้ย ดูดูอยากเรียนช้านะพ่อ พ่อเปิดสาแห่หลานเนี่ยวะ หลานสิลงไปเรียนไหม หลานอยากเรียนช้านะไหมพ่อ อยากเล่นสะเฮ้ยโอ้มีการเนี่ยขาหลังบ่
ยากก็คือกัน
เอา โมโหพ่อเปาขาหลังใส่สะเลยครับเห็นรอยไหมครับ รอยสองจุดนะครับนั่นแหละครับรอยขาหลังเมื่อกี้ครับ ดูดูหาอยากลงเรียนครับเพราะว่า ช้างน้อยขี้อ้อนก็เป็นอย่างนี้นะครับ ยังไงจะเปลี่ยนให้ผมเนอะนี่ ศูนย์นี่ศูนย์นี่ ศูนย์คักศูนย์คัก เดินรอบแล้วเดินรอบสำรวจ ดูเจ๊ของเราเจ๊ก็ โอ้โหอืออือบ่นั่น อืออีกแล้ว เจ๊ก็
จะเรียกกันเดี๋ยวนี้
กินครับ
เฮ็ดขว
แม่เจี๊ยบพาเสียมิ่งออกไปเลยไปเอาอู้เอาชุดเอาชุดลายพรางของพ่อเปาเก็บดีๆหน่อยอู้ เอาแล้วเอาแล้วดูเล่นด้วยกันแล้วสองแม่ลูกสองแม่ลูก
มานี่
เออดู ดูท่านั่ง โอ้สีนอนวะสีนอนอยู่นี่ข้างนอกนี่นะ นอนเฝ้าสาเลยแล้ว เปลี่ยนน้ำตอนไหนผมลุกขึ้นเล่นเลยว่าสันวะ ดูพุงอู้ใหญ่มากเลยครับ กินเก่งครับ คุณแม่ก็น้ำนมเยอะเสียมิ่งก็ ก็เลยตัวโตไวนะครับผม ไม่เจี๊ยบบอกเด้อบอกเด้อขาหลังผมไม่เด้
อาม่าเดี๋ยวไม่เรื่องแล้ว
ผมสิบ่ให้เอาไปแล้วผมหุนหวยจะเอาหยังมาใส่ผมดอกนี่ หุนหวยคัก เหยียบไปเลยครับเหยียบไปเลย ยันแม่เจี๊ยบเอาใส่ให้อะปุ่น เร็วเร็วเร็วดึงดึงดึง เมื่อเหยียบไปอีก ดูขาหลังโอ้โห เหยียบบ่ให้บ่ให้ บ่ให้ โอ้ยชุดพังเบิด อันนี้ก็เป็นผ้าเหลืออยู่บ้านครับ ผ้าจากเต็นท์ก็เลย คิดว่าเออลองให้เสี่ยมิ่งของเรามาใส่ดูเป็นไงจะหล่อไหมถ้าหล่อก็ พ่อเปาก็จะได้หาผ้านะครับ หาผ้าตัด แล้วก็เอามาใส่ให้ให้เสี่ยมิ่งนะครับ ลองดูก่อนครับ เดี๋ยวจะ ถ้าครบหนึ่งหมื่นซับเมื่อไหร่นี้จะฉลองเลยนะครับผม ฉลองอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับ ถ้าครบหนึ่งหมื่นซับครับผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด ซับสไครบ์กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆจากช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ เสี่ยมิ่งของเรากับคุณแม่หางดี มาโดยตลอดนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลากันแล้วครับผม สวัสดีครับ